สวัสดีครับจัดส่งทั่วไทยวันนี้นะครับวันนี้พาน้องไก่ไปหมด 9 จังหวัดเชียงรายแพร่สระบุรีกรุงเทพสงขลาขอนแก่นร้อยเอ็ดสุโขทัยและลําปางกับ 5 สายพันธุ์ สายพันธุ์ที่ 1 ไก่ไข่โร๊ดไอส์แลนด์เรด สายพันธุ์ที่ 2 ไก่ไข่บาร์พลีมัทร็อค สายพันธุ์ที่ 3 ไก่ไข่เล็กฮอร์น สายพันธุ์ที่ 4 ไก่โปแลนด์และสายพันธุ์ที่ 5 ไก่ดำเคยูภูพานเรามาดูกล่องแรกกันนะครับโดยกล่องแรกนะครับจะไปเชียงรายนะครับผมจะเป็นไก่สายพันธุ์ที่มีขนลายขาวดำสลับทั้งตัวนะครับหรือเราเรียกว่าไก่ไข่บาร์พลีมัทร็อคนั่นเองนะฮะโดยชุดนี้นะครับก็จะมีตัวผู้1ตัวแล้วก็ตัวเมีย4ตัวนะครับนี่ตัวนี้นะครับจะเป็นรุ่นกลางนะครับประมาณ3เดือนถึง3เดือนครึ่งนะครับ เป็นไงฮะ โดยอัตราการคุมฝูงนะครับตัวผู้1ตัวนะฮะสามารถคุมฝูงได้ประมาณ 3-5 ตัวนะครับผม นี่โดยเฉพาะช่วงนี้หน้าฝนนะครับรุ่นนี้นะครับก็สามารถไปเลี้ยงต่อได้นะฮะแล้วก็ มีอัตราการรอดที่สูงกว่านะครับ นี่เราก็มีการเจาะช่องระบายอากาศแบบนี้นะครับส่งทั่วประเทศนะครับผม น้องไก่นะครับก็จะเติบโตอีกแล้วก็ผลัดขนแล้วก็สวยงามมากๆนะฮะสายพันธุ์นี้ไข่ดกด้วยนะครับ มาดูกล่องที่2กันนะครับกล่องนี้นะครับไปจังหวัดแพร่นะฮะนี่เป็นไงฮะ รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่ใกล้พร้อมผสมแล้วนะครับประมาณ4เดือนครึ่งถึง5เดือนนะครับผมนี่มีตัวผู้1ต่อตัวเมีย3นะครับ เป็นไงฮะ นี่เป็นไงครับดูลักษณะของตัวผู้นะครับจะมีโทนอยู่ด้านขวามือคือโทนสว่างนะครับ นี่ ตัวเมียก็จะเป็นขนลายขาวดำทึบกว่าตัวผู้นะครับ นี่เป็นไงฮะ สายพันธุ์นี้นะครับไม่ดุร้ายเลยนะครับเราก็สามารถเลี้ยงไปปล่อยได้เลยรุ่นนี้นะครับแข็งแรงนะครับเราก็เลี้ยงอีกประมาณไม่ถึงเดือนหรือเดือนครึ่งนะครับก็จะเริ่มให้ไข่แล้วนะฮะแล้วก็สายพันธุ์แท้เนี่ยก็จะดีตรงที่ว่า สามารถที่จะเลี้ยงระยะยาวได้แล้วก็ขยายพันธุ์ได้ด้วยนะครับ เป็นไงฮะ นี่ มาดูกล่องที่3กันนะครับกล่องนี้ไปสระบุรีนะครับมี2สายพันธุ์ด้วยกันนะครับอันนี้จะเป็นรุ่นขนาดเล็กลงมาอีกนิดนึงนะครับนี่ประมาณ2เดือนนะครับ ก็จะมีไก่ไข่รสแรนเรนะครับไก่ไข่ขนสีน้ำตาลแดงนะครับให้ไข่ดกแล้วก็ฟองใหญ่แล้วก็ไก่ไข่บาร์พลีมัทร็อคขนลายขาวดำนั่นเองนะฮะ นี่ ฮะลูกค้านะครับซื้อตัวเมียล้วนเลยนะครับเพื่อจะไปปล่อยที่ศูนย์แล้วก็ เก็บกินไข่นะครับ เป็นไงครับสวยมากๆเลยนะครับผม อันนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ นี่ปลารสไอแลนด์เรดนะครับ รุ่นนี้นะครับก็แข็งแรงแล้วนะครับ ช่วงฝนก็ต้องเป็นรุ่นไซส์นี้ขึ้นไปนะครับ มาดูกล่องที่ 4 กันครับ ไปกรุงเทพมหานครรุ่นนี้พร้อมผสมแล้วนะครับ จะเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับ บาร์พลีมัทร็อกนะฮะ นี่ก็จะเป็น 1 คู่นะครับ ผู้ 1 เมีย 1 นะครับ นี่ ลูกค้านะครับก็เลี้ยงไว้เพื่อดูเล่นแล้วก็ทานไข่ด้วยนะครับ 1 คู่นะครับก็สามารถขยายพันธุ์ได้นะครับ นี่ฮะ ตัวผู้กระปี้กระเป๋านะครับ โดยเรานะครับจะแยกเลี้ยงระหว่างตัวผู้ตัวเมียนะครับ อันนี้ยังไม่คุ้นชินเท่าไหร่นะครับผม นี่แล้วก็ มาเจอกันอีกทีหนึ่งไปเดินทางพร้อมกันนะครับผม นี่ฮะ มีตัวผู้นะครับ อย่างเท่เลยนะครับผม การเลี้ยงไก่นะครับไม่ยากนะครับ เน้นโฟกัสเรื่องของการจัดการน้ำและอาหารนะครับ มาดูกล่องที่ 5 กันนะครับ ไปภาคใต้นะครับ ไปสงขลานะครับ จะเป็นไก่ไข่เล็กฮอนนะครับ นี่มีฮะ เป็นขนสีขาวแล้วก็ให้ไข่เปลือกสีขาวเช่นเดียวกัน สายพันธุ์นี้นะครับ โตไวแล้วก็ให้ไข่ไวและดกนะฮะ สายพันธุ์นี้นะครับ มีต้นกำเนิดมาจากประเทศอิตาลีนะครับผม นี่มีฮะ นี่นะครับ สายพันธุ์นี้นะครับ ขนขาวนะครับ ปากแข้งสีเหลืองนะฮะ ให้เปลือกไข่สีขาวล้วนเลยนะครับ ดูน่าทานมากๆเลยครับ แล้วก็ตัวน้องไก่นะครับ ก็น่ารักด้วยนะฮะ นี่หุ่นเพรียวแล้วก็สวยด้วยนะครับ มาดูกล่องที่6ในการตอนนี้ไปภาคอีสานนะครับผมก็คือ จังหวัดขอนแก่นนะครับผม รุ่นนี้จะเป็นรุ่นเล็กนะครับ ก็จะเป็นไก่ไข่เล็กฮอนเช่นเดียวกันนะครับ เป็นผู้1เมีย1นะครับ นี่ เป็นไงฮะ สวยไหมครับ สายพันธุ์นี้นะครับ ก็ถ้ารุ่นเล็กก็ต้องดูการจัดการเรื่องของสภาพการเลี้ยงด้วย เพราะช่วงนี้ก็ฝนตกบ่อยนะครับ รุ่นเล็กจะต้องมีการประคับประคองนะครับ อย่าให้ ฝนสาดนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็จะยุงชุมนะครับ การจัดการเนี่ยเราก็ต้องป้องกันไม่ให้ยุงเนี่ยไปรบกวนเขานะครับ ก็จะลดการป่วยนะครับ แล้วก็มีอัตราการรอดที่สูงด้วยนะฮะ นี่เป็นไงครับ ตัวผู้ตัวเมียนะครับ รุ่นนี้นะครับ ประมาณไซส์เดือนครึ่งถึง2เดือนนะฮะ นี่ครับ พร้อมไปทั่วประเทศเลยครับ เดี๋ยวไปดูอีกกล่องนึงนะครับ ไปภาคอีสานเช่นเดียวกันนะครับ ไปจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เป็นไก่ดำเคยูภูพานะครับ เป็นไก่ไข่ เป็นไก่ดำนะครับ โคนสีขาวนะครับ แต่เนื้อสีดำนะครับ แล้วก็ลักษณะของ performance ของเขาเนี่ย สามารถให้ไข่ดกเหมือนไก่ไข่ด้วยนะฮะ นี่ชุดนี้นะครับ จะเป็นผู้1แล้วก็เมีย3ตัวนะครับ ชุดนี้ก็สามารถไปขยายพันธุ์ได้นะครับ ไก่ดำเนี่ยก็จะเป็นสายพันธุ์ที่ ให้ไข่ดกนะครับ แล้วก็โตไวมากๆเลยนะครับผม นี่ประมาณ 2-3 เดือนแล้วก็ประมาณโลกว่าแล้วนะครับ นี่ดูจากของหน้าครับ ดำมากเลยครับผม แล้วที่สำคัญคือไข่ดกเหมือนไก่ไข่เลยครับผม ดูตัวผู้นะครับ อย่างเท่เลยนะครับผม ส่งไปทั่วประเทศเลยนะครับ น่ารักสายพันธุ์นี้นี่คือก็ให้ไข่ดกเหมือนไก่ไข่นะฮะ มาดูกล่องที่ 8 กันนะครับ จะไปจังหวัดสุโขทัยนะครับ จะเป็นไก่สายพันธุ์ที่เรียกว่าไก่โปแลนด์นะครับ โดยสายพันธุ์นี้มีลักษณะเด่นอยู่ที่ว่ามีหัวเป็นจุกนะครับ ชุดนี้นะครับก็จะเป็นตัวผู้กับตัวเมียนะครับ เป็นขนกลับขาวดำนะฮะ นี่ตัวผู้นะครับจะเป็นสีกระขาวดำ ส่วนตัวเมียจะเป็นสีขาวล้วนนะครับ ลักษณะของสายพันธุ์นี้ก็จะมีเป็นแบบขนกลับนะครับ นี่ ขนฟูนะครับ อันนี้คือไก่นะครับ ไม่ใช่นกนะฮะ นี่แล้วก็สายพันธุ์นี้นะครับ ให้ไข่ดกเหมือนไก่ไข่นะครับ นี่ครับ น่ารักมากๆเลยนะครับผม เลี้ยงไปปล่อยที่สวนนะครับ เดินด้วยกันนะครับ เป็น ไก่ที่สะดุดตากับผู้พบเห็นนะฮะ เป็นไงครับ ลองฟังแบบนี้ครับ เดินทางไปทั่วประเทศ เรามาดูกล่องสุดท้ายกล่องที่ 9 นะครับ ไปลำปางนะครับผม นี่ก็จะเป็นโปแลนด์รุ่นเล็กนะครับ เมื่อกี้เป็นรุ่นใหญ่เนาะ นะฮะ เป็นไงฮะ มีขนสีกระขาวดำนะครับ นะฮะ แล้วก็มีขนสีขาว 3 ตัวนะครับ สีกระขาวดำ 3 ตัวนะฮะ มีทั้งขนเรียบและขนย้อนกลับ ความสวยงามนะครับ ของโปแลนด์เนี่ยก็จะมีขึ้นอยู่กับนี้ อันนี้เป็นขนเรียบนะฮะ นี่ ความสวยงามของเขาเนี่ยก็คือตรงที่ลักษณะของขนแล้วก็ขนบนหัวนะฮะ นี่น้องไก่จะมีการผลัดขนไปเรื่อยๆนะครับ เป็นไงฮะ สวยไหมครับผม นี่เดินทางไปทั่วประเทศนะครับ หากเพื่อนๆสนใจอยากติดตามนะครับ สามารถติดตามช่องเกษตรหนุ่มเพียงกดติดตามแล้วกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ด้วยนะครับ